ใจฟีบกันมานาน ถึงเวลาสูดความน่ารักให้ใจฟู
คุณเขียนบทหนังที่มีหลายเรื่องในเรื่องเดียวหรอ ฉันขออ่านได้ปะ
มาว่ะ
แค่มีเธอก็ใจฟู
ใจฟูสตอรี่ หนังรักอารมณ์ฟูลฟิลจาก M39 และ TaiMajor ที่อยากให้คนไทยกลับมาใจเต้นกันอีกครั้ง ด้วยเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว 5 คู่ 5 อารมณ์ พร้อมทำให้หัวใจของทุกคน ฟูฟ่องและพองโต
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ
ผลงานล่าสุดจากพฤกษ์เอมารุจิ ผู้กำกับสายอารมณ์ดี จากหนังตลกสุดแสบอย่างอีเรียมซิง และแฟรนไชส์สุดฮาอย่างไบค์แมนทั้งสองภาค
หัวล้านเหมือนกูเลย แต่แม่งมีบาร์โค้ดด้วย อย่าเข้ามานะกูต่อยร่วงเลยนะให้อย่าเลยกูห้ามแล้วอย่าเข้ามามึงอย่า
แค่เห็นชื่อผู้กำกับก็มั่นใจได้เลยว่างานนี้ มียิ้มแก้มปริกันแน่นอน แถมโปรเจกต์นี้ยังเป็นการผนึกกำลังของสองกุนซือหนังไทย คุณนพปัญชลี แห่ง M39 และคุณวิสูตรผู้บริหารค่าย TaiMajor ตำนานผู้อำนวยการสร้างหนังรักสุดประทับใจชุดใหญ่ โดยทั้งคู่ยังคงสานต่อเจตนารมณ์เดิมกับการสร้างหนังอารมณ์ดีที่ขับเคลื่อนด้วยความสนุก และนั่นก็นำมาสู่ 5 เรื่องรักนำแสดงโดย 5 คู่น่าจับตา
แค่ยิ้มก็ใจฟูแล้วครับ
คู่ที่ 1 พีช พชระ เตรียมใจฟูกับกระสือสาว มินนี่ ภัณฑิรา ในตอนคนแปลกหน้า
เดี๋ยวผมจะรีบส่งบทให้เลยครับ
เรื่องราวของเดี่ยว หนุ่มนักเขียนบทหนัง ผู้ไม่พิสมัยตอนจบแบบ happy ending แถมตอนนี้กำลังตีบตัน เพราะเขาต้องฝืนใจมาทำงาน ทั้งๆที่คุณแม่กำลังป่วยหนักในโรงพยาบาล
บทไม่มา แต่หายนะมาแทน
แต่นั่นก็ทำให้เขาได้พบกับบัว สาวที่ต้องมานั่งเฝ้าไข้เหมือนกัน จากคนแปลกหน้าที่ดูประหลาดปนน่ารัก
เวลาคุณคิดบทอ่ะ คุณคิดยังไง แล้วเวลาคุณคิดมุกอ่ะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามุกไหน work มุกไหนแป๊ก
จะตอบอันไหนก่อนดีวะ
กลายเป็นคู่คิดเพื่อนคุย ช่วยให้บทหนัง และหัวใจของเดี่ยว เปลี่ยนไปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
ผมยังไม่เคยถามเลยว่า คุณมาเฝ้าใครอ่ะ
แต่อย่าเพิ่งคิดว่าจะใจฟูกันง่ายๆ เพราะนอกจากมินนี่ขวัญใจผมแล้ว เขายังต้องเผชิญหน้ากับพยาบาลขาโหดที่รับบทโดย
รู้เรื่องปะเนี่ย
ครับ
พี่เอียงสวนีร่างทรงย่าบาหยัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าโหดยังไง ต้องไปหาคำตอบในโรงกันเอง
มีพิรุธ
คู่ที่ 2 ทุกคนต้องช่วยเรานับแล้วครับ ว่าปีนี้เขาคนนี้จะมีหนังกี่เรื่องกันแน่ กับณัฏฐ์ กิจจริต หลังครองบทสายบู๊ทั้งในคราบเด็กช่าง และเจ้าพ่อเรียงแก้ว เขาพร้อมใส่บวกทุกวิถีทาง เพื่อจีบสาวยิ้มหวาน อย่างเอสเธอร์ กับหนังรักสไตล์ social distancing คนตรงข้าม เรื่องราวของโขม หนุ่มว่างงาน รักการพนันเป็นว่าเล่น แถมเขายังรับคำท้าจากเพื่อน ให้จีบจริงๆ สาวสวยจากตึกฝั่งตรงข้าม ที่ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ แถมต้องจีบให้ติดได้ใน 14 วัน
20,000เบ็ดป่ะ
แต่แล้วการพนันครั้งนี้กำลังจะทำให้คนชอบเอาชนะ ต้องแพ้ใจใครสักคน เตรียมหัวใจเป็นสีชมพูโดยหลากฉากเด็ดสุดครีเอทีฟทั้งโดรน ลูกบอลยักษ์ เล่นเกม
ตรงเนี้ยตีตีดิตีคลิปดิ
คุณแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ตี เอ้ย ตีเข้าเต็มเลนเลยกู
และฉากดินเนอร์สุดโรแมนติกบนพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในวงการหนังไทย คู่ที่ 3 ถึงคราวของเรื่องรักระดับจูเนียร์ของทิกเกอร์อาชิระ ลูกชายคนเก่งมากความสามารถของนิโคลเทริโอ ที่ต้องมารับบทนำในหนังเป็นครั้งแรกในชีวิต เช่นเดียวกับเพียวเพียววรินทร์นักแสดงสาวฝีมือไม่เป็นสองรองใคร ในตอนคนข้างบ้าน เรื่องราวของเต๋อไอ้หนุ่มเด็กหลังห้องห่วยขั้นเทพ กับนักเรียนดีเด่นอย่างชาเย็น สาวเจ้าของฉายา เจ้าแม่เย็นชา ถึงชีวิตจะต่างกันสุดขั้วแต่ทั้งสองก็ดันเป็นเพื่อนบ้านกันซะงั้น
ทำไมแกไม่เอาอย่างเพื่อนข้างบ้านแกบ้าง เขาได้นักเรียนดีเด่นทุกปีเลย
แต่แล้วเมื่อสาวข้างบ้านต้องย้ายไปเรียนต่อที่จีน หัวใจของเต๋อกลับโหวงดูชอบกล ดูท่าว่าความไกลจะส่งผลกับหัวใจของไอ้หนุ่มปากแข็งซะแล้ว
หวัดดี
สวัสดี
ตอนนี้มาพร้อมกับโบนัสพิเศษกับฉากที่ทิกเกอร์ของเราต้องโชว์ skill เล่นกีตาร์ซึ่งจะเป็นเพลงไหนไม่ได้ นอกจากดาวประดับฟ้า เพลงของคุณพ่อของเขาอย่างแมวจีรศักดิ์
Moment มันน่ารักดีนะ ตอนที่ถ่ายอะทิกเกอร์เล่นเพลงดาวประดับฟ้า โดยมีพี่นิโคเทเลโอยืนดูอยู่หลังมอนิเตอร์ <laughs> น่ารักดีเว้ย
คู่ที่ 4 บอกเลยว่า Fast and Furious Love ของจริง แซวเล่นไม่ว่ากันนะนัท ชิม่อนวชิรวิชญ์หนุ่มพลังเหนือโลกจากซีรีส์ The Gifted พร้อมบิดสุดใหม่ เพื่อชนะใจปันเดอริสา ศิลปินสาวฝีมือการแสดงไม่ธรรมดา จากดิวไปด้วยกันนะ พลิกลุคเป็นไรเดอร์สุดซิ่ง ในตอนคนที่เกลียด
เตรียมเสียสองหลึงได้เลยน้อง
เรื่องราวของออสอดีตเด็กแว้นที่ต้องผันตัวมาเป็นไรเดอร์ส่งของ และทำให้เขาได้พบกับไรเดอร์คู่แข่งตัวฉกาจเจอแยกไหนก็เหม็นขี้หน้าเป็นว่าเล่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้ว่าคู่แข่งคนนี้คือสาวสวยสุดฮอต
น่ารัก
ไปหาอะไรกินกันไหม
รู้ได้ไงอ่ะชอบรสนี้
ฉันรู้มากกว่านั้นอีก
เห็นเปิดตัวสวยซะเบอร์นี้บอกเลยว่าเบื้องหลังกลายเป็นงานหินยิ่งกว่าฉากซิ่งบนถนนเพราะปั่นต้องถ่ายทำหลายสิบเทคกว่าจะได้ความปังที่ใช่บนจอ
หัวปั่นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยผมม้าและผมปกติไอ้ผมปกติเลิกขึ้นก็ไม่เป็นไรไอ้ผมม้าเนี่ยพอมันเปียกอ่ะมันชี้อยู่อย่างนั้นอ่ะ
หลายเทคคือแบบถอดมาอ้าวหัวฟูเปลี่ยนใหม่ถอดมาผมไม่ได้อะไรเงี้ย
และเห็นเป็นหนังรักแบบนี้หนังเรื่องนี้เขาก็มีฉากซิ่งที่ไม่ธรรมดา คู่ที่ 5 คู่สุดท้ายแต่ไว้ลายใช่ย่อย ลีฐานัทหนุ่มหล่อบาดใจจากยูปรินซีรีส์ต้องแอบรักจนใจฟูกับสาวตะเล็กเปรี้ยวอมหวานฝนสนันทฉัตรนักแสดงสาวจากฮอร์โมนส์เดอะซีรีส์นำไปสู่เรื่องราวของคนที่แอบชอบ
สวัสดี
เรื่องราวของเสือพนักงานร้านสะดวกซื้อผู้มีความพยายามในทุกเรื่องยกเว้นเรื่องหัวใจ
เขาอะหมอ ส่วนมึงอะหมา
เขาคนนี้มีใจแอบชอบจ๋าพยาบาลสาวสุดคิ้วที่เข้ามาซื้อของอยู่ทุกคืน
วันนี้ซื้ออะไรไปให้หมอเขาดีอะ
โดยไม่รู้เลยว่ารักครั้งนี้คือการแอบรักกันเป็นทอดๆเมื่อจ๋าก็แอบชอบหมอฟันรุ่นพี่อีกต่างหาก
หมอเขารู้แล้วนะว่าขนมในตู้เย็นน่ะเป็นของเรา ดีจังเลยเนาะ
แถมคนที่รับบทเนี่ยก็ใช่ย่อยซะที่ไหนเผือกพงศธร
เป็นหมอไม่ยากครับ ความรู้เรามัน เสริม inner อยู่แล้วครับแค่รื้อฟื้น ชีววิทยาสมัยม.4 นิดหน่อยครับ
งานนี้ต้องมาโหวตกันหน่อยว่าถ้าเป็นคุณจะเลือกใครระหว่างพนักงานหล่อบอกต่อกันด้วยกับเห็นหมอบอกเลยว่าหาแน่
เดี๋ยวหมอฉีดยาชาให้ครับ
อ้าว อ๋อ
เขาถามว่าเจ็บไหมครับหมอ
เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวหายมา นิดเดียวครับนิดเดียว
และ fulfill ให้ใจฟูกันไปอีกขั้นกับเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ชวนให้ร้องตามจากสิงโตนำโชคการันตีว่าสิงหานี้ยิ้มกันไม่หุบแน่นอน
คุณลองเล่นกับความพยายามเขาดูสิฉันว่าผู้ชายที่พยายามอ่ะดูน่ารักดี
เจอเธอแล้วมันใจฟู
มึงจะบอกนะว่ามึงชอบขึ้นมาจริงๆ
มันก็ต้องลองดูสักตั้งปะวะ
อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
แค่มีเธอก็ใจฟู
ใจฟูสตอรี่ 11 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
แค่มีเธอก็ใจฟู
ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณอยากดูใจฟูสตอรี่คู่ไหนที่สุด ถ้าคุณรักหนังไทยก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังหลากหลายกว่าใครที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย
แค่มีเธอก็ใจฟู